สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็อากาศครึ้มๆนะครับ ผมก็ พอดีเห็นไก่ตัวนี้นะครับเมื่อสักครู่นะครับเลาะสุ่มนะครับ ผมลองเปิดดูนะครับ ไก่ตัวนี้เลาะสุ่มกับเจ้าเยียตัวนี้นะครับ เป็น ไก่ที่ยังไม่เคยเช็คนะครับ ยังไม่เคยเช็คทั้งสองตัวเลยนะครับ ทั้งสองตัว เห็นเลาะสุ่มกันก็เลยเปิดให้มันบรรเลงกันเพลงกันเมื่อกี้นะครับ ก็ปรากฏว่า ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ก็เลย ว่าจะจัด นวมนะครับ ดูสัก 4-5 นาทีนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูเพื่อนชมไปก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นไก่ใหม่นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นไก่ใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ยังไม่เคย เช็คยังไม่เคยดูนะครับ แล้วก็เจ้าเหยื่อเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้นะครับ ผมจะรออายุไก่ครับคือก็รอจนไก่คึกนะครับคึกด้วยตัวเองแล้วผมก็จะเอามาเช็คนะครับ 4-5 ปีที่แล้วนะครับ ไก่ <laughs> ผมเช็คไก่ตั้งแต่ 5 เดือนนะครับ4 เดือน 5 เดือน ผมก็จับมาปล้ำมาเช็คดูแล้วนะครับ ก็กระดูกโครงสร้างก็เลยแคระแกร็นครับปีนี้ก็ปล่อยครับ ปล่อยไปธรรมชาตินะครับ แต่ละตัวก็ 27 28 29นะครับ ถึง 30 ก็มีตัวนี้ 30 นะครับ น่าจะนะครับชั่งเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับพอดีเห็นกำลังคึกอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะ ลองนวมเล่นนะครับนวมของตัวเองนะครับ พอเอาไปนวมกับ เพื่อนในหมู่บ้านแล้วปรากฏว่าของเขามีแต่ไก่แข็งๆนะครับ คือไก่ที่เขา ฝึกซ้อมมาเป็นอาชีพอยู่แล้วนะครับ บางทีเราเอาไก่เราที่เราเคยนวมหน่อยไป เขาก็ไม่เล่นด้วย เขาก็กลัวเสียไก่เขาครับ ผมก็เลยก็เอาไก่ของเรานี่แหละครับ เอามานวม เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูแนวทางนะครับ คลิปอาจจะมีสั้นมียาวบ้างนะครับ ถ้าไก่ใหม่ก็จะไม่ยาวนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามด้วยนะครับผม